สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ นี่เรามาถึงหน้างานกันแล้วนะครับ นี่ก็คือบ้านแพงแล้วก็สนามกีฬากลาง เรามาเจอกับนี่ครับ คณะทีมงานมังสโลปิงปิงเย้ ตอนนี้เวลาประมาณ จ้า <laughs> บ่ายโมง บ่ายโมง 50ตอนนี้บ่ายโมง 50เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าหน้างานมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ทุกคนที่เข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้างานนี่ซุ้มเขากำลังจัดอยู่ แน่นอนครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานกันนะนี่ รูปพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่ามารับแขกกันกับพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่จอ LED ทางเข้างานนะทุกคนถือว่าอลังการมากๆเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูในงานกันสักนิดนึงนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ดูซิเรามันจะเจอใครตอนนี้ โอ้โห นี่ของขายเยอะนะ ฝั่งนู้นเขามีแมวล่าพาเพลินด้วย สุดยอดเลยครับ นี่ เราจัดงานอยู่ นี่ครับเรามาเจอแล้ว พี่โจสวัสดีครับ พี่นนท์สวัสดีครับ โอ้
ยอดตุ่มโฮมตุ่มโฮม
มาได้เศร้ามาได้เศร้า <laughs> ที่แรกว่าสิมาพร้อมกับทีมงาน
โอ้
แต่ว่าไอพี่นักข่าวอยู่คนหนึงเฮ็ดงานก็เลยไม่ได้มา สุดยอดโอ้ยเฮ็ดอลังการคักวะ
แน่นอนปะ
สุดยอดแห้ง
จัดให้วันดีครับวันดีครับสุดยอดจัดให้เพื่อแฟนๆเนาะ
โอ้ นี่ สำหรับแฟนคลับคายอ้อนะครับ มีมาถ่ายรูปกับ ตุ๊กตามัดคอตกันได้นะครับเนี่ยพี่ๆน้องๆ แฟนคลับสาวน้อยทุกคนครับ เราจะเจอบ้านผีสิงแล้วก็นี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้างานครับ ทักทาย พี่นนท์พี่โจเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี แมวล่าเนาะกำลังบันเทิงกันอยู่ สุดยอด นี่ก็จะเจอพ่อการชัย มาถ่ายคลิปอัปเดตบรรยากาศนะครับ หน้าเวทีสาวน้อยวันนี้พ่อใจไปดีครับ น้องน่อนครับน้องน่อน <laughs> น้องน่อนศรีธนนชัยทำ YouTube เหมือนกัน <laughs> ไปเจอกันที่ปตทไอปู่เจ้าแหมนนทักแหม
แม่นบอกโอ้อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
แมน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 
เอาวันนี้ปัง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 
นี่ เจอกับพ่อการชัยครับ นี่ บรรยากาศหน้างานเนี่ย ไม่ชื้นนะครับ ทุกคนมาได้เลย เพราะว่า พี่ๆน้องๆเนี่ยมาปูสาดรอกันแล้วนะครับ แต่ก็คือค่ำคืนนี้เราจะได้เจอกันแน่นอนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่ๆทุกคนก็จัดไฟจัดระบบ นี่เราจะได้เจอกับ เครื่องเสียงชอช้างมิวสิกด้วยนะ หมายถึงว่าทั้งเซตระบบนี้เลยเขาบอกว่าจัดมาให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว แล้วก็ นี่พี่ๆทีมไฟก็กำลังจัดการกันอยู่ บรรยากาศคึกคักครับ ไม่ได้กว้างมากนะเอาจริงๆแล้วอ่ะคนน่าจะรับได้ประมาณสัก 4-5,000 นี่บรรยากาศก็โอ้โหคึกคักกันเลยทีเดียวครับ เราจะมา เช็คอินกันก่อนก็คือมาถึงแล้ว นี่ธนนชัยมาจริงครับธนนชัยมาจริงครับน้องนอนมาจริงครับ <laughs> นี่ก็คือหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน บรรยากาศคึกคักครับเป็นกันเองมากอบอุ่นมากครับเมื่อกี้เจอ พี่นนท์กับพี่โจแล้วนะครับหรือว่าบอสนนท์บอสแล้วก็บอสนนท์เสี่ยโจไม่ใช่ <laughs> เสี่ยนนท์บอสโจ นี่ก็อีกหลายๆคนนะครับ มาทักทายกันในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้ ช่วงนี้เวลาประมาณสักนะครับประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทุกคนฝนเนี่ยน่าจะไม่ตกแล้วมั้งเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนกันเลยทีเดียวดูฟ้าแจ้งนะทุกคนฟ้าแจ้งฟ้าแจ้ง นี่มาครั้งแรกเลยนะเพราะว่าปกตินอกนะตั้งใจที่จะมา ดูวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาลที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วแต่ว่าก็คือไม่ได้มีโอกาสนะเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่การงานเราติดงานแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาแต่ว่าพอวันเนี้ยเราฤดูกาลเนี้ยเราเคลียร์งานได้เราก็เลยตั้งใจที่จะมาอยู่แล้วก็เลยนี่แหละครับ มาถึงแล้วจริงๆครับ กับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีหมอลำเพลินเงินล้าน ที่มีผู้นำทีมงานอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับใจจดใจจ่อหากใครมาไม่ได้นะครับเข้ากลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ราคา149 บาทครับทุกคน คุ้มแน่นอนเพราะว่าแต่ว่าบรรยากาศหน้างานมันรู้สึกตื่นเต้นกว่านะเอาจริงๆแล้วอ่ะบรรยากาศหน้างานมันรู้สึกว่า บรรยากาศมันได้อ่ะเอาจริงๆอ่ะ แล้วจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้มีโอกาสมาดูหมอลำ ต่างจังหวัดเลยสักครั้งหนึ่งมาเนี่ยครั้งแรกนี่แหละก็เลยแบบ พอได้มาแล้วมันก็รู้สึกแบบโอ้ ประทับใจ แล้วก็ รอเช็คอินกันเดี๋ยวไปเข้าห้องพักกันก่อนแล้วก็ไปเช็คอินเช็คเอาท์กันนะครับเพื่อที่จะ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ตอนเย็นเจอกันแน่นอนนั่นจะมาหน้างานประมาณสักนี่แหละครับ 6 โมง 1 ทุ่มก็ไม่ได้มาเช้ามากไม่ได้มาแบบต้องมาเร็วๆหน่อยแหละเพราะว่า ค่อนข้างที่จะคนค่อนข้างที่จะมาเยอะนะเชื่อไว้อย่างนั้นค่อนข้างที่จะอัญญะแน่นอนเพราะว่าดูจากรถจากลาจากการสภาพอากาศแล้วเนี่ยไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้มีฝนตกมากเชื่อว่าบรรยากาศหน้างานเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ทุกคน นี่ บรรยากาศหน้างานก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากทุกคน พี่ๆน้องๆ ทางฝั่งผู้บริหารทางฝั่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ จัด เตรียมงานกันแบบนี้
ไหนล่ะลูกเกียรติลูกเกียรติมา
<laughs> สุดยอดมากครับนี่ ทางเข้างานเนี่ยเราต้องเจอผีไหมเอาจริงๆแล้วอะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะท้าทายระบบคายอ้อก็น่าจะต้องเข้าซุ้มนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าทางปกติมันมีช่องทางปกติกับช่องทางธรรมชาตินะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอกับทีมงานคายอ้อก็น่าจะต้องเข้าซุ้มนี้ส่วนใครที่เข้าช่องทางปกติก็น่าจะเข้าซุ้มนี้นี่ก็คือนี่ยูทูบเบอร์มือหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็คือเสี่ยนนท์พี่นนท์ของเรานั่นเองครับ
พี่น้องมาได้
พี่สวัสดีครับ
ที่ลังเลใจมาก็ได้
นี่
149 บาท
ไหนละนอนอยู่เนี่ย
นี่ นี่ก็ทีมงานยูทูบเบอร์พี่สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวอย่าลืมทักที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเอ็ด
นี่
แฟนเพจนะครับ
แนะนำนะครับ
สวัสดีพี่ธนนชัยศรีธนนชัยด้วยนะครับ
ครับน้องนอนครับน้องนอนใช่น้องนอนครับ <laughs> เป็นยังไงครับวันนี้
ปาดแบบ
ปล่อยย่านอนอยู่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
บ่ได้เฮ็ดไงปานนี้จากเทีย
เปิดเข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจมาก
ครับ
ตื่นเต้นแห้งอันนี้คืออย่างซุ่มอย่างนี่ถ้าเกิดว่า FC แฟนคลับมาตอนแรกนี่สิพ่ออย่าง
เอิ้นว่าซุ่มคายอ้อ
โอ
วันนี้เราจะจัดงานเป็นธีมคายอ้อนะครับ
้ มันมีช่องทางธรรมชาติแล้วช่องทางปกติ
ไม่อันนี้คือช่องทางออกทุก
อ๋อ
คนต้องได้ออกจากประตูนี้
นี่
ต้องมีประตูเดียวเท่านั้น
แสดงว่าตรงนี้เป็นทางเข้า
ได้ละป้าย
ต้องผ่านประตูทางเข้าคายอ้อแล้วก็นี่เป็นช่องทางออกเท่านั้น ดีละทุกคนมาแล้วก็สิได้พ่อกัน <laughs> บรรยากาศฝนไม่น่าจะตกแน่นอนครับวันนี้ดูจากทรงแล้ว
มันตกเบิดแล้วเมื่อวานนี่
ตกไปแล้วอีหลีเมื่อวานนี่เบิ่งคลิปอยู่โอ้ยเป็นตะมวน ยำแมงกีซ่อน
ไปดูข้างหน้ากัน
<laughs> นี่ เมื่อกี้อาจจะพูดผิดนิดหน่อยพี่นนท์บอกว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางออกเท่านั้นนะครับทุกคนจะต้องผ่านประตูคายอ้อกันทุกคนใครที่เข้างานวันนี้แน่นอนว่าเราจะต้องเจอ LED แล้วก็เจอรูป บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทักทายกันตั้งแต่ช่วงหน้าจอเลยนี่ครับนี่มีซุ้มยาดองด้วยหรือเปล่า นี่ฝั่งนี้
นั่งโคโลอยู่
<laughs> บรรยากาศกำลังคึกคักเลยครับ ประมาณ บ่าย 2นะตอนนี้ คาดว่าน่าจะคึกคักน่าดู เดี๋ยวไปทักทาย FC แฟนคลับฝั่งมังสโลปิงปิงกันสักนิดนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับตมตามสวัสดีครับ
อันสัมผัสหนูเนี่ยค่ะนักข่าว
อ๋อ อันนี้กิ๊กสิเก่ง
เพิ่นเห็นแต่ข่าวผู้อื่นเพิ่นบ่เห็นข่าวหนูจักเทื่อ
สิเก่งว่านักข่าวที่นี่
สัมผัสหนูเนี่ย
เป็นมีสถานีอย่างนะ
อีแหลงข้อค่ำค่ะ
อีแรงข้อคำ
ช่วงนี้อีแหลงข้อค่ำกับอันตูดตูดไทยๆน้ำมูนี่แหละค่ะ
โอ้ยสุดยอดแห้ง
ฟังเพิ่นอ่านข่าวดูกับแบวข่าวเพิ่นไม่เห็นเทียนหนึงค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ครับนี่เป็นบรรดา
นักข่าวไทย PBS ค่ะ
พ่อฮักแม่ฮักทีมมังสโลปิงปิงที่แรกว่าจะออกมาพร้อมกันแต่ว่าติดงานช่วงค่ำก็เลยได้ออกมาตอนเช้าก็ตื่นสวยอีกถึงด้าบ้างกัน
ตื่นสวย
ค่ะอันให้อันหนูสัมผัสนักข่าวเลยค่ะ
จ้าว่าจังใด
อันไอเป็นคนใส่ค่ะ
เป็นคนเพชรบูรณ์เป็นคนเพชรบูรณ์โดยกำเนิด
เอาเพชรบูรณ์คือเบาเล่าได้ค่ะ
ก็มีเครือญาติอยู่ขอนแก่นชัยภูมิ
อันนี้
เป็นเพชรบูรณ์นี่ว่าวลาวหล่มเด้ลาวแบบลาวหลวงพระบางเด้ ลาวแบบลาวหล่มเลยอ่ะมันจะไม่เหมือนกับภาษาอีสาน
ไม่ได้เป็นจังได
มันจะเป็นแบบภาษาเลยแหมภาษาเลย เคยไปเล่นไอเคยไปเล่นเลยไหมด่านซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
เคยไปเล่นอยู่ค่ะ
พูดภาษาเดียวกันเลย กับภาษาเลย
ซ้ำเป็นนะคะ ซ้ำเป็นไอเราบอกว่าจังซี่ไอเราบอกว่าจังซี่
<laughs> เออ
ปอมแปมคนสวย
เออโอ้ยผู้งามด้วยนี่ผู้งามด้วยนี่เนี่ย
งาม
โอ้ยเบิดเลยเบิดเลย
ไอบอกเป็นความจริงค่ะไอบอกเป็นความจริงทุกคน
โอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> นี่โอ้โหแต่ละคนนี่แหละบรรดา
ใช้
ยูทูบเบอร์บรรดาช่องเพจที่เรียกได้ว่าเป็นทีมที่
ครูปังอันเว้าภาษาไทยเลยให้ฟัง
โปรโมทน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ไทยเลย
นี่ไทยเลยนี่ไทยเลย
ฮันแนว
ฮันเหนียว
ฮันแนว เอ
ไทยเลย
อ
ฮันเหนียว
ฝนไม่ตกแน่นอนครับวันนี้ เพราะว่าปอมแปมมา <laughs> ตกปะ
แม่แรง
ไม่แรงเร็วๆ
เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้
<laughs>
มาแล้วค่ะพี่น้องโอ้ป้า
โอเคโอ้สุดยอดแห้ง
ค่ะ
นะ
ยืมเงินซื้อน้ำจักบาทเนี่ย
เดี๋ยวเงินซื้อน้ำเอาจังได
ให้ไปแล้ว110
<laughs> โอ้มวนครับพ่อแม่พี่น้อง
ร้อยละ10 บาท
เรียกได้ว่าบรรยากาศหน้างานตอนนี้ประมาณบ่าย 2ทุกคนแล้วมันสนุกมาก ซึ่งอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ กับหน้างานวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงเข้าหน้างานมาเลย ทุกคนเป็นกันเองมากไม่ว่าจะเป็นพี่ๆศิลปิน แล้วก็พ่อๆแม่ๆบรรดาพ่อฮักแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกันเองกันทุกคนครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมรับชมบรรยากาศวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันในค่ำคืนนี้ด้วย หากใครมาไม่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดกันทุกคนเลยนะฮะเขาน้ำแน่นี่เราจะได้ถ่ายรูปแล้วก็ออกช่องครูหนึ่งด้วยนะฮะนี่นั่นอยากจะสรุปให้ฟังกันแบบนี้นะครับสำหรับบรรยากาศหน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันปิดฤดูกาลวันที่ 28 มิถุนายน 2568 นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2เนาะแล้วก็บรรยากาศก็เรียกได้ว่าเป็นกันเอง แล้วก็มีความคึกคักกันอย่างมากครับ หากใครที่เดินทางมาได้นะครับ ก็อยากให้เข้ามาสัมผัสด้วยตาตนเอง แต่หากใครที่มาไม่ได้จริงๆ ก็เข้ากลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงราคา 149 บาทครับทุกคนรับชมกันซอดแจ้งกันอย่างแน่นอนบอสโจบอกไว้แล้วนะครับว่าวันนี้ค่ำนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกไม่แรงมากเนี่ยเล่นซอดแจ้งกันอย่างแน่นอน ก็อยากให้พ่อพ่อแม่ FC มาร่วมรับชมวันปิดฤดูกาลไปพร้อม ๆ กันครับและหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าวงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะนำประเด็นต่างๆ มารายงานให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ